เป็ดเชิญยิ้ม ร่ำไห้ เผาศพพ่อ สุดทรมาน ชาติหน้าขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่อีก คราบน้ำตายังไม่ทันจางหาย ตลกดังเป็ดเชิญยิ้ม เพิ่งสูญเสียคุณแม่วิจิตรโพธิ์วิจิตรวัย 89 ปี จากการติดเชื้อโควิด-19 ไปเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 64 ต่อมาวันที่ 9 กรกฎาคม 64 ก็สูญเสียคุณพ่อสุเทพโพธิ์วิจิตรจากการติดเชื้อโควิด-19 เช่นกัน โดยช่วงเช้าวันนี้ 11 กรกฎาคม 64 ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ได้มีพิธีฌาปนกิจคุณพ่อสุเทพโพธิ์วิจิตรท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว ซึ่งก็มีคนบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัย โดยเป็ดเชิญยิ้มได้เปิดใจว่าทำใจไม่ได้ มันไม่มีทางทำใจได้ การสูญเสียครั้งนี้มันเกินกว่าจะรับไหว คำพูดสุดท้ายที่พ่อได้พูดกับตัวเขาคืออยากกินกล้วย ซึ่งปกติพ่อจะกินวันละหลายๆลูก ซึ่งตอนที่คุณหมอโทรมาบอกว่าอาการพ่อแย่แล้ว ณ ตอนนั้นกำลังเดินทางไปแก้บนที่จังหวัดพัทลุงให้พ่อ เนื่องจากมีคนทักว่าเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแรงมากต้องรีบให้เร็วที่สุด แต่ไม่ทันพ่อเสียไปเสียก่อน และแม้จะทราบว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว แต่ก็ยังเดินทางไปแก้กรรมให้สำเร็จเพื่อเป็นการปลดปล่อยพ่อ จากสิ่งที่ติดขัดทั้งหมดทั้งปวง และในฐานะลูกชายที่เฝ้ามองความรักของพ่อแม่ 70 ปีที่ผ่านมาพวกท่านไม่เคยห่างกันเลย ตอนนี้แม่คงมารับพ่อไปสวรรค์แล้ว ถ้าชาติหน้าก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่อีก ถึงจะลำบากยากเข็ญกันตอนเด็กๆ ก็จะขอให้ได้เกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีกครั้งโดยหลังจากนี้จะนำอัฐิของทั้งพ่อและแม่มาสวดอภิธรรมพร้อมกันที่วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขน ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคม ถึง 13 กรกฎาคม และจะนำไปลอยอังคารที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทีมงาน ninenews ขอแสดงความเสียใจและขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอาเป็ดเชิญยิ้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ